สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมายำชูรสหนึ่งทัพพี มาดูนะคะว่าชูรสหนึ่งทัพพีจะแซ่บนัวขนาดไหนนะคะ เราจะไปให้แม่ค้าชิมกัน อ่ะ ก่อนอื่นผงชูรสหนึ่งทัพพีค่ะ มะเขือเทศราชินีค่ะ หอมแขกค่ะ มะม่วงค่ะ ใบเลื่อยค่ะ ข้าวโพดค่ะ ตามด้วยปลาร้าสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ แซ่บนัวจ้า เบิ้ลสองไปเลยนะคะ น้ำเชื่อมก็เบิ้ลสองเบิ้ลสี่ไปเลยนะคะ น้ำเชื่อมสุดผีบอกค่ะ ค่ะตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ ต้องการเปรี้ยวหวานจ้า ให้มันออกเปรี้ยวหวานเนาะ ตามด้วยมะนาวค่ะ มะนาวสดค่ะ พริกแห้งปั่นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เยอะๆเลยค่ะ ชอบแซ่บก็ใส่เยอะๆเลยนะคะ หมูยอค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราจะไปให้แม่ค้าชิมกันนะคะว่าผลตอบรับจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เอาเลยค่ะคุณพี่ชิมเลยค่ะ วันนี้มีสูตรใหม่มาให้ชิมค่ะ แต่ไม่บอกนะคะว่าสูตรอะไรเดี๋ยวเฉลยที่หลัง เป็นไงบ้างคะ
อืม มันนัวอยู่อร่อยอร่อย
อร่อยไหม นัวไหม
นัวมาก
นัวมากเลยเหรอ
อืม
นัวกว่าเดิมไหมคุณพี่
เธอใส่อะไรให้ฉันกินเนี่ยทำไมอร่อยจัง
ไม่รู้ไม่บอกจะบอกท้ายคลิปนะคะ เฉลยแล้วอย่าตกใจนะ อร่อยจริงไหมคุณพี่
อร่อยจริงค่ะนัวนัว
อย่าโกหกหนูนะ
นัวค่ะนัวจริงค่ะ
เนาะ
จ้า
อ่ะเฉลยยัง
บอกเลยนะคะ
บอกเลยนะผงชูรสหนึ่งทัพพีค่ะคุณพี่
หา
ล่วงตรงนี้แหละค่ะ
หมดหมดการหมด
โอเคนะคะ confirm ว่าอร่อย
ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ